อ๋อไม่สูงค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นงานเล็กค่ะเนาะ ว่าส่วนตัวก็เก็บงานมินิมอลค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบค่ะเนาะแบบรอยสักค่ะเนาะและเป็นกระดาษลอกลายที่คาลอกเขาค่ะเนาะเดี๋ยวอันนี้เขาได้มาลอกลายนี่ค่ะนะแล้วก็เอามาป้าใส่นี่ค่ะเนาะ เดี๋ยวคำมาลอกลายก่อนค่ะนะ อ๋ออันนี้ค่ะเนาะอันนี้ก็คาลอกเขาค่ะนะ คาลอกก็ได้เป็นเช่นนี้ค่ะเนาะ นี่ค่ะเนาะ เดี๋ยวข้าได้ขึ้นมาป้าใส่ในดังเทียมด้วยค่ะนะว่ามันเป็นจังหือในค่ะเนาะเดี๋ยวเขามาตัวกันค่ะนะ อ๋ออันนี้ก็คาลอกลายเอาขึ้นมาแกะออกค่ะเนาะแกะออกก็เป็นตั้งในค่ะนะเมื่อ เมื่อขาซอยตั้งในค่ะเนาะแล้วก็เป็นตั้งในขึ้นมานี่ค่ะเนาะเดี๋ยวเขาได้มาล็อกลายนี่ค่ะนะเนี่ย นี่ค่ะนะ อ๋อนี่ก็ค่ะตาน้ำยาล็อกลายค่ะเนาะตาน้ำยาล็อกลายให้ก็คำมาป่าค่ะเนาะเดี๋ยวคำมากอกมันด้วยค่ะเนาะ จับจับนี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะนะ นี่ค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเตือนค่ะนะว่าสามารถเดี๋ยวมาเป็นจังหือนี่ค่ะเนาะ อ๋อนี่ก็มือต้องลงเส้นค่ะเนาะลงเส้นให้เป็นจังไหนนี่ค่ะเนาะเดี๋ยวข้ามไปได้เจ็ดค่ะเนาะเพราะค่าเจ็ดเราจะเป็นจังหือนี่ค่ะมาเตือนกันค่ะเนาะ อ๋อนี่ค่ะเนาะยาวกว่าค่ะเนาะนี่ก็ ซ้ำมือในค่ะเนาะอ่าตันๆค่ะเนาะ อ๋อ ตัวแรกชอบงานมินิมอลค่ะเนาะพอสนใจก็ตักไปค่ะนะงานมินิมอลค่ะเนาะ นี่ค่ะเนาะ พอพี่พี่น้องเขาสนใจก็ทักแชทได้ค่ะเนาะ